โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับวันนี้นะฮะก็ใกล้จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับผมเหลือไม่อีกกี่วันนะฮะก็จะปีใหม่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ตั้งจิตตั้งใจนะฮะ <laughs> ใช้ศัพท์คำว่าตั้งจิตตั้งใจนะฮะว่ามาเล่น Minecraft นะฮะวันนี้มาเล่น map นะครับซึ่ง map นี้เราไม่ได้เล่นมา ก็นานพอสมควรนะฮะเล่นแต่มินิเกมนะครับคือไม่รู้จะเล่น map อะไรนะฮะ map ช่วงนี้มันซ้ำๆเจๆนะฮะน่าเบื่อนะฮะก็เลยไปเจอ map นี้มานะครับซึ่งเป็น map ของ Make by นะฮะ Magic อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ Plate e p u s หรือเปล่านะฮะ <laughs> ว่าผิดหรือเปล่าขออภัยนะฮะซึ่งบอกตามตรงว่าแปลไม่เก่งนะครับแล้วก็โง่ภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> ก็จะพยายามกันแล้วกันนะฮะ โอเคครับ map นี้นะครับก็ กฎนะครับนี่คือกฎนะครับ อ๋อนึกว่ามึง bug นะฮะมันก็บอกว่าขอบคุณที่มึงโหลดมาเล่นนะฮะ กฎก็คือว่า1นะครับห้ามทำลายบล็อกนะครับ2ก็ปรับให้เล่นในโหมด easy นะครับซึ่งผมปรับไปแล้วนะฮะแล้วก็3ก็คือมึงเนี่ยนะฮะไปปรับอะไรวะความสว่างนะครับ ให้อยู่ขั้นที่กากที่สุดนะฮะโอ้โหแม่งมืดชิบหายนะฮะ แล้วก็4นะครับเล่นใน Survivor นะฮะคือเอาชีวิตรอดนี่แหละนะฮะคือผมไม่ได้ปรับอยู่แล้วนะฮะ5นี้นะฮะขอให้สนุกนะครับผมนะ อันนี้กดนะครับไม่ใช่กดแปลว่ากดเริ่มนะฮะไม่ใช่กดแปลว่ากฎหมายอะไรอย่างงี้นะฮะ กดนะครับเพื่อไปผจญภัยนะครับแต่ว่าก่อนที่มึงจะผจญภัยเนี่ยนะมึงต้องอ่าน backstory 1ก่อนนะฮะ before ก่อนที่มึงจะออกไปนะฮะ อยู่ไหนวะ นะไม่รู้เลยนะว่าอยู่ในกล่องนะฮะ โอเคครับก็ ผมบอกตามตรงว่าผมแปลไม่เก่งนะครับก็ถ้าแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าจะแปลเนื้อเรื่องคร่าวๆให้แล้วกันนะฮะ มันบอกว่านะครับมึงเนี่ยนะฮะคุณ อันเนี้ยเป็นนักผจญภัยเราเนี่ยนะฮะเป็นนักผจญภัยแล้วก็ ปีที่แล้วนะฮะไม่ใช่ปีที่แล้วหรือว่ายังไงนะฮะ คือว่าเราออกมาเที่ยวนะครับที่มอร์แชนนะฮะหรือเปล่ามอร์แชนถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะแล้วก็คือหนึ่งมีพายุนะฮะเข้ามาถล่มนะครับถล่ม แต่ว่าที่เราพักหรือเปล่านะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะฮะ แยกจากกลุ่มเราไปนะฮะคือหลงนั่นแหละนะฮะเอาง่ายๆแล้วก็ ฮังกี้คือเราหิวนะครับแล้วก็ไปเจอกับหมู่บ้านนะครับที่อยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ ซึ่งเราไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ เรานะฮะ เราเป็นโจรนะฮะเป็นโจรได้ไงวะนะฮะคือน่าจะหิวนะฮะแล้วก็ ไม่มีเงินด้วยนะฮะก็เลยเป็นโจรแล้วก็ไปปล้นนะครับไปปล้นคนนะครับจากนั้นก็ กาดนะครับคือตำรวจหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเห็นเรานะครับแล้วก็ จับเรานะฮะ ประมาณว่าจับเรานะครับแล้วก็เอา bag คือกระเป๋าเนี่ยคลุมหัวเรานะฮะ คลุมหัวเราแล้วก็เอาของเราไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราไม่มีของแล้วหรือเปล่าวะแล้วก็จากนั้นนะฮะกาดก็เอากระเป๋าออกนะครับแล้วก็ เอาเรามาไว้ที่ dungeon ตรงนี้นะครับอ๋อนี่คือ story นะครับคือ เราทำไมมาอยู่ตรงนี้นะฮะคือเอาง่ายๆคือเราพลัดหลงกับเพื่อนนะครับด้วยพายุที่มากระหน่ำนะฮะ แล้วก็ทำให้เราแยกออกแล้วเราไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มีเงินจากนั้นนะฮะเราก็ เขาเรียกว่าหิวนะครับก็เลยปล้นนะครับจากนั้นกาดก็เห็นเราเลยโดนจับมาที่นี่นะฮะ และนี่คืออะไรวะ โอเคครับนี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับผม ผจญภัยกันนะครับ3 ปีต่อมา หัวกะโหลก ร่าใคร โอ้ iron เนี่ยกล่องต้องมีอะไรแน่นอนนะฮะ อู้มีเรื่องเนื้อเรื่องอันที่2ด้วยนะฮะ อ่านแป๊บนะฮะ โอเคครับก็โอเคแปลต่อนะฮะก็คือนะครับคืนหนึ่งนะครับมีการโจรกรรมนะครับ การโจรกรรมคุกนะครับซึ่ง มีการระเบิดประตูนะครับมีคนระเบิดประตูนะครับแล้วก็ ทำให้นักโทษหนีออกไปหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ เราก็ ตื่นมานะฮะในอีกหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ประมาณว่าเราจะ แบบว่าเห็นนักโทษนะครับเหลือไม่กี่คนเองนะครับคือเหมือนว่าเราจะออกไปหรือว่าเราจะอยู่ที่นี่นะครับซึ่งผมแน่นอนว่ากูจะออกไปนะครับผมอันนี้คือน่าจะเป็นนักโทษนะครับเดี๋ยวผมขอลดเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะพายุโหมกระหน่ำเหลือเกินนะฮะ โอเคซึ่ง ไม่มีอะไรเลยนะฮะในส่วนนี้นะครับซึ่ง เอามึงมาให้กูแลกทำไมวะ <laughs> เดี๋ยว โอเคฮะตอนนี้ นั่นคือใครครับ น่าจะเป็นเพื่อนอีกคนของเรานะฮะซึ่งเราทุบบล็อกไม่ได้นะครับกฎเขาบอกไว้นะฮะ โอเคครับเราจะไปดูห้องข้างๆรอบๆนะฮะ ว่าไงเพื่อนโอ้โหของมึงก็เทพนะแต่ว่ากูจะหาของตรงไหนเฮ้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นว่าคนตายแล้วนะฮะโอเคผมขอปิด ปุ่มที่แบบว่ากระโดดหน่อยนะ ฮะ ตอนนี้นะฮะอู้มีดาบเก็บได้เปล่าวะ เก็บไม่ได้โอ้เจ๋งนะฮะ เอาใส่ปลั๊กนะฮะออกไปข้างนอกนะฮะเป็นแบบว่าสวนอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ เมืองหรือเปล่า เราจะไปทางไหนก่อนฮะ ผมคิดว่าผมจะไปทางนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ซึ่งไปข้างนอกนี้น่ากลัวจังเลยนะฮะ เหมืองจะมีอะไรวะผมว่ามันลึกแน่นอนนะเอ้ยเหล็กเมื่อกี้เห็นเหล็กนะแต่ว่าน่าจะขุดไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาไม่ให้ขุดนะครับ ผมว่าน่าจะมีของให้เราอยู่แหละนะฮะมันจะมีกาดหรือเปล่าวะผมว่าน่าจะไม่มีนะถ้ามีนี่กูชิบหายนะ วิ่งกับเกม horror เลยนะ แป๊บหนึ่ง มันทำไมทางมันดู มึงไม่มีอะไรเลย <laughs> จุดหมายปลายทางไม่มีอะไรให้กูเลยนะ โอเคไม่มีกล่องอะไรเลยนะเปิดมานี่โชคร้ายชิบหายนะอุ้ย อันนี้คือน่าจะเป็นเหมืองนะครับคนเหมืองหรือเปล่านะฮะ นี่ก็เป็นคนเหมืองอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเขามีไดอารี่อีกแล้วทำไมเยอะจังเลยนะฮะโอเคฮะก็มันก็บอกว่า hello นะครับ อะไรวะนักผจญภัยนะครับซึ่ง คุณเห็นไหมนะฮะว่าแบบว่า ทางข้างหน้านะฮะมันโดนปิดกั้นด้วยลาวานะครับด้านซ้ายมือนะฮะตรงนี้นะฮะ ซึ่งนะครับ เรามีถังนะครับไอ้นี่มันบอกว่ามันมีถังนะครับ ในถ้ำนี้นะฮะมันมีแบบว่า monster ด้วยนะฮะในถ้ำนี้มี monster แล้วก็ ให้เราไปออกไปตามหา น่าจะเป็นเหล็กหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะมาให้มันนะฮะมันก็จะให้ลาวาไอ้ถังมาแล้วเราก็จะเก็บลาวาแล้วก็ออกไปได้นะฮะออกไปไหนวะนะฮะ ซึ่งกูแปลแล้วกูงงเองนะฮะ <laughs> โอเคครับนายขอบคุณมากที่ กูแปลไม่ถูกนะฮะ โอเคเราจะเดินตามทางไปตลอดนะฮะซึ่ง โอ้โหมืดใช่ไหม มืด ผมขอเปิดนิดนึงนะฮะ สัก 50% นะครับเพราะว่า เวลาอัดมันจะไม่เห็นนะใน YouTube นะครับผม โอ้ทางมันแยกเยอะเนาะนะฮะไหนว่าสัตว์ประหลาดเหี้ยไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวนะฮะมึงอย่าพูดถึงนะฮะเดี๋ยวมันมา ดาบกูยังไม่มีเลยเนี่ย ผมไม่มีของอะไรเลยว่ะ ใช่ไหมแล้วถ้าเจอสัตว์ประหลาดนี่กี่ที่แตกนะฮะเอ้ยนี่คืออะไรหมุนหมุนหมุนติ้ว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  นะ มึงคงไม่ออกมาใช่ไหมใจเย็นเด้อนะ คุณเหล็กก็ไม่ได้นะซึ่งมันน่าจะมีกล่องให้เราหน่อยดิเอ้ยกล่อง iron นะฮะมันให้มาหา iron จริงๆครับ ผมแสดงว่าผมแปลถูกแล้วนะฮะ <laughs> กูแปลมั่วถูกด้วยนะฮะเจ๋งจริงๆนะฮะ ข้างล่างมีอะไรอย่าเผลอไปโอ้โห นั่นไงสัตว์ประหลาดว่าวแล้ว กูบอกแล้วนะกูบอกแล้วนะอู้นี่ไงโดนกระดูกกู โจโจ นี่ไง นี่ไงนี่ โอ้ผมจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตายเฮ้ยผมตายแล้ว ไม่ไหวครับผมต้องขึ้นนั่นแล้วละ โอ้โหมาแล้ว โอ้ ชิบหายแล้วฮะตอนนี้ อู้ตายแน่นอน กูตายแน่นอน ตายตาย ช่วยหน่อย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  เดี๋ยว ใจเย็น ตายห่าครับผม โอเคครับกลับมาแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับที่มันบอกว่าประมาณแบบว่ามึงรีบๆเก็บนะแล้วมึงก็ออกมาเลยนะฮะประมาณนั้นอารมณ์นะฮะซึ่งเราโง่นะฮะซึ่งเราไปบวกมัน <laughs> อุ้ยแต่ว่าได้ธนูอ่ะเฮ้ยเจ๋ง โอเคซึ่งผมจะรีบไปนะก่อนที่ผมจะตายอีกรอบหนึ่งนะฮะ กูจะไม่สำรวจละก็ต้องไปหาเฮ้ยเราต้องไป มันจะไปฆ่า NPC เราแล้วไม่ใช่หรอกมันจะมาฆ่ากูมากกว่า <laughs> ตีมันตีมันโย นี่นะนี่มันเหลี่ยมจะตายวะ กูนี่แหละจะตายก่อนมึง อุ้ยเร็ว ผมต้องฆ่ามันก่อนก่อนที่มันจะมาฆ่าผม มันเหลี่ยมจะตายวะฮะ โอเคตายแล้ว โอเคครับเรามาแล้วฮะเราจะเอากล่อง ซึ่งโอ้โห ได้1อันนะครับซึ่ง มันใช้ตั้ง4อันบ้าบอคอแตกนะฮะมึงทำไมแพงจังเลยนะฮะซึ่งเราต้องไปหาอีก เฮ้ยเหนื่อยใจจริงอย่างน้อยก็มีธนูนะฮะ ไอเขาเรียกว่าวะไอเนื้อเน่านี่มันคงไม่ใช้มั้งผมจะกินแล้วนะฮะ ซึ่งฝั่งนี้นะฮะผมได้ไปแล้วหรือเปล่าวะ มาแล้ว นี่นะ นี่นะ ผมไม่มีดาบว่ะผมต้องไปเอาดาบในสักที่แหละนะฮะเพราะว่า ถ้าไม่มีนี่คือ ปักกัน ไม่มีนี่คือมันตียากมากนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอกลับไปหาดาบแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เดินมาหา ไอ้ทางเดิมนะครับซึ่งเอาจริงๆนะมันไม่มีดาบให้ผมอ่ะตรงนี้หรือเปล่าวะ ที่จริงมันทุบบล็อกไม่ได้นะเราก็จะไม่ ไปทุบนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปตรงนู้นเราไปไม่ได้นะซึ่ง มอนมันโหดนะครับผม ไอ้ทุ่งหญ้าซาฟารีนี่มันต้องมีของให้กูแน่นอน <laughs> มีของให้ไหมเนี่ย วิเล็กนะฮะ เฮ้ยขุดไม้ได้เปล่าวะ อุ้ยกล่อง โอเคครับ1อันนะฮะตอนนี้ ซึ่งเยี่ยมยอดครับผม ผมไม่อยากได้ทองตอนนี้นะฮะซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้มันคือ มึงให้ดาบกูเถอะนะฮะซึ่ง มึงให้ดาบกูจะตีมึงยังไงนะฮะโอเคผมเรา ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะฮะ ผมจะไม่ลงไปข้างล่างนะเพราะมันโหดนะฮะ เซลนะฮะคืออะไรวะศูนย์กลางหรือเปล่า อ๋อนี่มันคืออะไรวะ ไปห้องสมุดไปหอไปหอประชุมอะไรต่างๆนะฮะหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันห้องกาดหรือเปล่าวะ ครับผมว่า มันต้องมีของดิ โอ้มีหานะตอนนี้ โอเคครับตอนนี้โอ้โหห้องนี้เยี่ยมยอดครับผมแล้วใครทักเฟซมาใจเย็นครับผมอุ้ยมีดาบแล้ว ดีใจฮะ ตอนนี้เรามีดาบแล้วฮะนอนได้ไหมฮะอุ้ยนอนไหม กูจะตายแบบโง่ๆอะ โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะซึ่ง ตายโง่แล้ว2 รอบนะ <laughs> โอเคครับผมจะไม่เล่นอะไรที่มันพิเรนพิเรนแล้วกูจะตายเพิ่มอีกนะฮะโอ้โห ผมจะฆ่ากับไอตัวนี้เหรอเพื่อเอาชุดอันนั้นนะฮะ ซึ่งข้างในมึง ออกมาดิ อ่ะจริงออกมา นี่แน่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 ก็เปิดประตูเปิดออกดูโอ้เป็นเธอนะฮะ นี่ไงนี่แน่ โอ้โหกาดแม่งโคตรแข็งแกร่งนะครับมึงอะไรมึงจะตายวะถ้าผมเข้าไปนี่คือผมออกไม่ได้นะฮะ หรือเปล่าวะ นั่นไงนั่นไงชัดเลยนะฮะจะออกยังไง โอเคครับอันนี้ผมเอาได้หรือเปล่าวะน่าจะได้เนาะเพราะมันไม่ให้ทุบบล็อกนะฮะแต่ว่าอันนี้คงไม่ใช่บล็อกนะฮะเย่ <laughs> อู diamond ขอหดเลยนะฮะ มีสมุดด้วยนะครับผมคิดว่าผมจะไม่อ่านแล้วมีเกียรตินะฮะแต่ว่ามันน่าจะอ่านนะเพราะมันเป็นโค้ดนะครับโค้ดเพื่อออก1 2 4 3โอ้โหเป็นโค้ดที่อินดี้สัสๆนะฮะ <laughs> โอ้โห แหลกนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งเราจะออกไปได้นั่นคือ คุณกุญแจนะครับซึ่งที่มันมีที่มือมันตรงเมื่อกี้นะฮะโอเค ขวัญในการตีแรงนะฮะมันบอกว่าขวัญนี้ เป็นของขวัญจาก กัปตันนะฮะกัปตันที่อะไรวะนะฮะไม่ต้องใช้ เราจะไปที่ไหนดีนะฮะ สุขาอยู่หนใดนะฮะไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือทางออกนะครับมันบอกว่าทางออกรหัส1 2 4 3อ๋อ รหัสนี่มันง่ายได้บ่นะง่ายชิบหายเนี่ย โอ้แต่ผมว่าผมจะไม่ไปนะฮะเพราะว่าผมจะลงดันเจียนก่อนที่ผมจะไปนะฮะ มันจะง่ายเลยประมาณนั้นนะฮะอุ้ย ตัวไปยังไง โอ้ไปยังมาโหดแต่หมอ โอ้โห มาจาก ไหนวะ นี่เนี่ยอู้กาดนะฮะน่าจะเป็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่มันก็ตายง่ายนี่หว่านะฮะมันกูวะนะฮะกู OP แล้วนะฮะเติมทู90แล้วนะฮะ <laughs> โอเคตายไปเลยตายไปเลย มาจากไหนวะ โอเคผมไปข้างล่างก่อนดีกว่านะแป๊บหนึ่งฮะเลยลงข้างล่างแป๊บหนึ่งครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงข้างล่างแล้วนะครับซึ่งนายเอ๋ยนะนาย ครับเรามีทองตั้ง7อันแล้วนะเราจะแลก อ้าวไม่ใช่เหรอวะ ซึ่งมันเอาถังมาแลกเป็นทองเว้ยอ๋อผมนึกว่าเอาทองไปแลกเป็นถังปลาบรอเชียวนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะขออภัยนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ตาฝาดนะครับผมทางหนึ่งทางนู้นนะฮะ โอ้นี่มันทางสว่างนี่วะนะฮะ โอ้สว่างเพราะลาวา <laughs> อุ้ยมีกล่อง อ้าวเชด ของโหดว่ะ เราต้องตาดีๆนะฮะเพราะว่า ผมคิดว่ามันกล่องมันจะซ่อนอยู่ทาง ไหนสักที่หนึ่งนะฮะซึ่งตาผมก็ไม่ค่อยจะดีอยู่นะฮะในน้ำมีหรือเปล่าวะปอมแปมปอมแปมมีหรือเปล่า มาเลยหนูนะฮะเรามีดาบแล้วเราไม่กลัวแล้วนะฮะแล้วผมจะกลับไปทางเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมตายเพราะ skeleton โง่ๆเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งมันน่าจะมีของหรือเปล่าบอกแล้วมีของโอ้โห มึงเดินลงมาอีกนิดหนึ่งมึงเจอดาบแล้วนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า NPC อีกตัวผมยังไม่ได้คลิกเว้ยเดี๋ยวผมไปคลิก NPC ก่อน โอเคครับตอนนี้ NPC อีกตัวอยู่ไหนวะ โค10 กว่าอัน emerald มึงเอามาทำไมวะมันมาจากไหนวะ <laughs> มีทางไปต่อผมคิดว่านะฮะมันซับซ้อนมากเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้นะฮะคือที่ผมได้มา อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะนี่ก็ไม่เกี่ยว ผมชุดนี้มันเอาออกไปได้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ผมเอาออกมาแล้วนะ คือผมได้ดาบมาแล้วก็เอ็ม diamond แล้วก็โคอะไรต่างๆนะฮะซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำไมแต่ว่า หรือว่า บล็อกนี้มันต้องไปทำอะไรวะ <laughs> โอเคผมจะไม่แลกดีกว่าผมขึ้นมาข้างบนก่อนผมงงมากตรงนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมซึ่ง ผมก็งงมากๆตอนนี้นะฮะซึ่งลงไปข้างล่างนี้ก็สำรวจหมดแล้วนะฮะแต่ว่าอู้กาดนี่คือกาดนะฮะไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นกับตรงกับตันอะไรสักอย่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยแจ็คสเปโร่หรือเปล่านะฮะไม่น่าจะใช่ ซึ่งมึงจะวิ่งทำไมนะฮะ โอ้ยมันใหญ่ได้บ่นะฮะนั่นคืออะไรกุ๊กนะครับซึ่งใครทักเฟซมาอีกแล้วนะฮะรับด้วยครับผมนะผมเอง กุ๊กนะฮะน่าจะมีของขายบอกแล้วนะฮะ แพงชิบหายนะ <laughs> นั่นไงไม่เอาของขายเอาของฟรีมากกว่า <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้เราได้ของฟรีมาพอสมควรนะฮะซึ่งทักเฟซมาจังเลยนะเดี๋ยวผมปิดแป๊บหนึ่งนะฮะ ห้องอาบน้ำหรือเปล่านะ ห้องอาบน้ำที่มันบอกว่าทางออกหรือเปล่า ไม่ใช่ของนะฮะ อ๋อ อาบน้ำมีอะไรเอ้ยมันออกทางออกอะไร อาบน้ำนะฮะ shovel เป็น shovel นะฮะ shovel คืออะไรวะ เดี๋ยวผมว่ามันต้องมี อันนี้มันเปิดน้ำค้างไว้เว้ย เอา มึงเปิดปุ๊บมึงปิดไม่ได้เหรอ เออนี่มันปิดได้นี่ปิดไม่ได้วะ เฮ้ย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  ตรงนี้ทำไมปิดไม่ได้ ซึ่งมันน่าจะบั๊กนะฮะ <laughs> โอเคไปเราไปดีกว่า เราได้ของมาพอสมควรแล้วนะก็เจอการอีกแล้ว ตึดึงตึดึง เฮ้ย นี่นะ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  อุ้ยอุ้ยแม่งหนีอีกตัววะ ผมจะไม่ตายโง่แล้วนะฮะเพราะว่าผมเทพแล้วนะครับนี่ห้องใครเอ่ย เฮ้ย มีโคอะครับ มีโคไว้เผาฟรีนะลิ้นกูล้วนละซึ่งเอาตามตรงนะครับคือ ไอ้ บล็อกตรงนี้มันเอาไปแลกหรือว่ามันเอามาเผาวะนะฮะซึ่งผมจะไม่เผานะครับมันมีอะไรตามเกมมาเราก็จะใช้ตามนั้นนะฮะ วิการตามมาแล้ว ตรงนี้มันจะไปทะลุไหนวะ ผมรู้สึกว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลชิบหายเลยนะฮะกูนี่เดินเดินนี่มึนหัวชิบหายนะฮะ อะไรวะเนี่ยมึงวนไปไหนวะ แล้วทางนี้ทางไหนวะกาดเยอะชิบหายเลยเนี่ย โอเค โอเคตั้งสติก่อนนะฮะผมเห็นห้องสมุดนะครับห้องสมุดมันบอกว่าไปทางขวามือตรงนี้นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่มันวนมาหากันหรือเปล่า โอเคมันวนมาหากันนะฮะซึ่ง นู่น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 แล้วก็วนมาตรงนี้นะฮะ งงนะฮะ <laughs> อย่างงงนะครับท่านผู้ชมนะฮะคือตรงนี้ผมจะมาบอกก่อนตรงนี้ออกมานะฮะตรงนั้นก็คือถ้ำนะฮะออกมาตรงนี้คือนี่คือทางออกที่เราไปกดรหัสนะฮะทางนี้คือห้องที่เราไปเจอกัปตันนะฮะและทางนี้คือ ห้องที่เราไปเมื่อกี้นะครับคือทางนี้แล้วก็มันก็จะวนมาออกทางนี้นะฮะจะพูดทำไมให้งงนะฮะ พูดให้สรุปไง อ่ะ ทางต่อไปเราจะไปทางนี้นะครับนั่นคือห้องสมุดนะฮะ มันห้องสมุดตรงไหนวะ อุ้ย มีของให้คราฟนะครับแล้วจะคราฟอะไรอะ <laughs> เอาออกมาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่เอาออกมาก่อนละเฮ้ยมีโคอ่ะ เฮ้ยโคมันน่าจะเอาออกมาได้หรือเปล่า นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องมีโคออกมาได้เลยเพราะว่าโคมันเราแลกได้เนาะ เรานี่ก็ฉลาดไม่เบานะฮะ <laughs> ตรงไหนวะ <laughs> ไม่คิดว่า โอเคนี่ไงห้องสมุดนะครับ อู้บรรณารักษ์นะ เอาทองมาแลกทำไมวะ โอเคครับตอนนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับผม ซึ่งใยตรงนี้น่าจะไม่เอาไม่ได้นะ โอเคครับหมดแล้วฮะยังไม่รู้จะแลกอะไรแต่ว่าเอาของไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราจะไปทางออกนะครับที่เรากดรหัสไว้เมื่อกี้นะครับ ซึ่งกูงงแหละนะฮะว่าอุ้ยมันตามมา ทางออกนี่คือไม่ใช่ว่ากูเข้าไปปุ๊บแม่งจบเกมนะ <laughs> จบแบบงงๆเลยชิบหายเลยทีเดียวนะ โอเคครับทางออกนะครับ exit นะฮะอันนี้คือผู้ใดนะฮะ ใช้ diamond 3อันในการปลดล็อกมีแล้วนะฮะเก่งไหมล่ะนะ นี่กูเกือบไป craft ดาบเล่นแล้วนี่ <laughs> อู้มีชุดโหดด้วยผมของผมจะเต็มแล้วเว้ย เดี๋ยวใส่หมวกกัน ผมว่าชุดมันต้องเอาออกมาไม่ได้แน่นอนนะแต่ผมเสือกเอาออกมาเฮ้ย โอ้โหมันกว้างใหญ่ไพศาลแท้นอนะ ซัมมอน โอ้ โอ้ ป้อมยังโอ้ประจัดเงา <laughs> เฮียตกใจ ผมก็ว่าเฮ้ยใครจอยเกมมาวะนะฮะ โอ้แม่ แม่จ๋า ตัวเฮียอะไรวะ กูจะ summon มึงมาทำไมวะ แง่มึงออกมาไม่ได้แล้วสิ ควายไม่ได้แดกกูหรอกนะฮะผมใช้มัน นะ ไม่ได้แดกผมหรอกครับ คุณน่ะมันโอเคแค่นั้นแหละนะฮะกูออกมาได้อย่าโง่นะฮะ <laughs> โอ้สบายเลยเนี่ย โอเคครับผมจะตีมันนะฮะจนกว่ามันจะตายนะฮะ ตอนนี้นะฮะดาบพังมาแล้วนะครับซึ่งเหลือดาบอีกอันหนึ่งถ้ามึงพังอีกรอบหนึ่งกูจะไม่ตีมึงแล้วนะฮะกูจะออกเกมด้วยนะฮะมันจะอึดไปไหน มันอึดจริงว่ะ ท่านผู้ชม แม่งอึดจริงว่ะ โอ้แม่งอึดอึดอึดมากๆอ่ะ ผมรู้ละที่มันให้ enchant แลกของนั่นน่ะ ผมว่ามันต้องใช้แน่นอนเว้ย กลับไปห้องสมุดอีกรอบหนึ่งนะฮะเราจะไป enchant ดาบก่อน โอเคครับตอนนี้กลับมาห้องสมุดแล้วนะครับผมก็จะ enchant ดาบนะครับโดยการแลกไป2อันไม่รู้เหมือนกันว่ามันมึงให้แลกหรือเปล่ากูจะแลกไปแล้วนะฮะเพราะว่า ผมตีมันไม่เข้าเลยนะฮะมันโหดแท้นะฮะ เหลือ30ไปเหรอ30ก็30ดินะฮะจัดไปชุดใหญ่พักกระพริบนะฮะโอ้โห มึงใช้ทองเลยเหรอมึงเอาทองมาจากไหนวะนะฮะ <laughs> เวล30อ่ะท่านผู้ชม ไหวไหมครับ โอ้แต่มัน ของโหดเลยนั่นน่ะ มันไม่มี sharpness เนาะดูมันมี smite กับอันนี้เอง จะเล็กมันทำไมวะนะฮะช่างมันเลยครับผมไปตีมันจนดาบแหกนะครับแล้วก็มา ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเค โอเคครับตอนนี้ผมกลับขึ้นมาข้างบนนะผมคิดอะไรได้อย่างหนึ่งแล้วตอนที่ผมขึ้นมาคือมันมีดาบให้แลกไว้ตรงนี้นะฮะซึ่งผมจะแลกนะฮะไม่รู้แหละมันจะให้แลกหรือเปล่าแต่กูจะแลกนะฮะเพราะว่าดาบผมกากนะฮะ โอเคครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมมาห้อง shower นะฮะห้องอาบน้ำนะครับตรงนี้ซึ่ง มันมีถังนะฮะตรงนี้ถังเปล่านะฮะ โอเคผมจะเก็บมานะครับจำได้ว่ามันให้ไปแลกข้างล่างได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำก่อน มันให้ไปอ่ะ โอเคมันให้เราไปแลกถังไอที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ NPC ที่ตรงเหมืองนะฮะ ผมก็เก็บไปสินะฮะ รออะไรล่ะนะฮะของฟรีหมดเลยนะฮะ <laughs> ผมคิดว่าก่อนที่แลกของก่อนที่มันจะหายไปหมดนะฮะผมต้อง เอ้า มันมีของครับผม มีของว่ะ โอเคเยี่ยมยอดครับผม จะถือหน่อยผมใส่ดิผมว่าไอชุดที่มันให้ไอห้องกัปตันพวกนั้น น่าจะใส่ไม่ได้นะฮะ ชุดนี้มันเตรียมบวกหรือเปล่า โอเคตอนนี้นะขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ามันบวกกับไอ้นั่นคือมันน่าจะเป็นบอสใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็จะชนะเกมเลยหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ผมได้ของมาเยอะละผมจะ enchant ของแล้วนะฮะซึ่งดาบอะไรผมก็แลกหมดแล้วนะฮะ โอเคต้องไป เขาเรียกว่าทำให้มันเป็นเหล็กก่อนทำให้เป็นก้อนก่อนนะฮะ โดยการที่เราจะมาขยำขยี้มันนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยว โอเค มันได้เยอะพอสมควรนะฮะ ทำเป็น enchant 3 ก็ 50 กระปุกก็น่าจะได้นะฮะ หรือ30เถอะนะฮะ ผมว่าถึงไหมวะ เฮ้ยถึงเถอะ ไม่ถึงครับท่านผู้ชม ผมเหมือนผมจะเอาไปแลกอะไรเล่นหรือเปล่า <laughs> โอ้ย30อะไม่ได้หรอกวะ โอเคครับถึงห้องบอสแล้วนะครับซึ่ง โอ้ยออกมา อ้าว ไม่ได้วะ เดี๋ยว God damn it แน่ นี่แน่ นี่แน่เราโหดแล้วนะวิ มันตีไกลว่ะครับ มาเลยจังจังกับเรา เราไม่จังดีกว่าไม่ได้เอาไปกัน มูมันตีแรงมากๆเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งหามันไปไหนหมดวะ ตีแรงอย่างนี้พี่ขออยู่ข้างนอกบวกดีกว่านะน้อง <laughs> นี่ผมไม่น่าเอาน็อกแบ็กมาเลยมันตีแล้วมันกระเด็นว่ะ อันนี้ก็ได้มา นี่นะ โอเคผมจะกอเทปกันแล้วกันนะฮะ
2,000 years later.
โอเคตายแล้วฮะโอ้โหดูครับสากอเทปนะโคตรโคตร มันเป็นแบบว่า บล็อกหัวอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ มันคือที่ออกมันคือที่ออก จากตรงนี้ไป เยอะ เดียน จบว่า แค่นี้ กูสัตหาอะไรตั้งเยอะนะนึกว่า เอ็นชงชายเปิ้ลนี้มันจะมาทำอะไรเนี่ย อะไรให้กระโดดเล่นเหรอครับ โอเคครับมีทางลึกลับอย่างนี้ด้วย The End แล้วครับแต่ว่ามันบอกว่า The End ทำไมมันมีต่อ โอเค เดี๋ยว The End มึงแปลกๆนะ The End มีทางต่อ <laughs> เดี๋ยว โอเคครับ โอเค ก็ จบหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอะ โอเคนี่ก็คือหน้าตาคนสร้างนะครับผมน่าจะ The End จริงๆแล้วนะครับเพราะว่าออกมาโลกภายนอกได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมจะเอาของมาเยอะทำไมวะ โอเคผิดคาดมากเลยนะฮะในแมปนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้ากันละกันนะฮะเดี๋ยวมาเล่นแมปกันนะฮะใน EP หน้ากันละกันนะฮะโอเค นะครับใครชอบไม่ลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ากันละกันนะฮะเจอกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม เจอแบบหน้าโอเคบ๊ายบาย แบบนี้เอามันทำอะไรเยอะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ